สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับตองก้าชาแนลเช่นเคยนะครับหลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกมานานพอสมควรนะครับอาจเกิดจากหลายๆปัจจัยด้วยกันนะครับทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองต่างๆนะครับทำให้ต้องเลื่อนเวลาไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ได้ประจวบเหมาะนะครับที่จะมาทำคลิปเพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นได้ติดตามนะครับหลายคนอาจจะเห็นต้นแผ่บารมีที่ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับก็ไม่ได้ติดตามนะครับตอนนี้ต้นก็ ใหญ่พอสมควรแล้วนะครับวันนี้นะครับ ในการทำช่วงนั้นนะครับมีมีการเกิดอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มากนะครับมีพี่ท่านหนึ่งนะครับได้แนะนำในการทำ เดี๋ยวผมจะทำขึ้นแล้วก็ลองให้ทุกท่านนะครับได้ดูคลิป เรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ของการ การเกิดต้นแผ่บารมีนั้นเป็นยังไงนะครับวันนี้มีต้นสวยๆของต้นมะละกอนะครับมะละกอฮอลแลนด์นะครับมาให้ทุกท่านได้ชมด้วยนะครับต้นนี้สวยนะครับผมปลูกไว้เยอะพอสมควรนะครับเพาะเมล็ดเมล็ด เมล็ดฮอลแลนด์อย่างนี้นะครับ มีเปอร์เซ็นต์การเกิดตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเยอะพอสมควรนะครับผมก็ปลูกไว้ ในสวนในไร่นะครับตัวนี้เพาะไว้เยอะพอสมควรนะครับ พี่น้องท่านใดต้องการหรืออยากได้นะครับก็ติดต่อใต้คลิปได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาดูนะครับการเพาะต้น แบบง่ายๆนะครับต้นแผ่บารมีนะครับซึ่งพี่ๆท่านได้บอกไว้ว่าเพาะอย่างนี้นะครับมีเปอร์เซ็นต์เกิด แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่ามันจะเกิดไหมแล้วก็จะ ติดตามให้ทุกท่านได้เห็นเรื่อยๆนะครับแล้วก็นำวิธีการมาทำเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้เห็นผลนะครับ มาดูก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องไป เอาพันธุ์ต้นแผ่บารมีนะครับประมาณแค่นี้นะครับ ในต้นต้นใหญ่พอสมควรนะครับต้นที่ปลูกไว้ใหญ่พอสมควรนะครับนำมานะครับแล้วก็ นำมานะครับโดยต้องเอากรรไกรตัดกิ่งอย่างนี้นะครับกรรไกรตัดกิ่งนะครับเข้าพอสมควรหน่อยนะครับ มาก็ เอา ไม่หมดนะครับ ตัดออกนะครับตัดออก ตัดต้นลำอะไรออกให้หมดนะครับ ผมจะลองเพาะดูนะครับว่ามันจะเกิดดีไหมนะครับ เห็นพี่ๆบอกไว้นะครับ ว่ามันเกิดดีนะครับทำอย่างนี้เกิดดีนะครับก็ลองทำแล้วก็จะให้เพื่อนๆได้ดูได้ติชมด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วพี่ๆก็บอกไว้ว่า นะครับให้ กรีดด้วยนะครับกรีดเพื่อที่จะให้รากมันขึ้นนะครับกรีด กรีดประมาณ ลงไปประมาณ หนึ่งถึงสองเซนนะครับ กรีดตรงเลยนะครับ กรีดอ้อมอย่างนี้ครับกรีดอ้อมเลยนะครับกรีดอ้อม กระถางหนึ่งผมจะ แช่น้ำยาเร่งรากนะครับอีกกระถางหนึ่งไม่แช่น้ำยาเร่งราก ว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ไม่แช่นะครับไม่แช่ แล้วก็ แทงลงไปประมาณสัก สองถึงสามนิ้วนะครับ อย่างนี้นะครับ มาดูต้นที่สองนะครับต้นที่สองนี้จะแช่น้ำยาเร่งรากนะ
สำหรับต้นที่สองนั้นนะครับผมจะใช้น้ำยาเร่งรากโดยทำขึ้นเองนะครับจาก เอ็มร้อยกะปิแล้วก็ผงชูรสนะครับผสมกันนะครับ อยู่ในนี้นะครับที่ทำขึ้นเองนะครับ จะลองทำดูว่าอัตราการเกิดมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองติดตามไปเรื่อยๆกับช่องตองก้าชาแนลนะครับ ตัวนี้ต้นสองนะครับ เราก็กรีดเหมือนเดิมนะครับ กรีดเหมือนเดิมนะครับกรีด กรีดเพื่อที่จะให้รากมันงอกนะครับ กรีดอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาจุ่มที่น้ำยาเร่งรากที่เราทำไว้ ใครอยากทำสูตรน้ำยาเร่งรากนะครับไปดูช่องตองก้าชาแนลนะครับ ได้เลยนะครับทำไว้ให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับ แช่ไว้สัก พักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมทำนะครับอย่างน้อยนะครับใครหลายคนอยากไปทำก็ทำได้นะครับตอนนี้ผมก็ดูจาก YouTube เหมือนกันนะครับแล้วก็มาทำ นะครับให้ทุกท่านได้ดูเหมือนกันนะครับแล้วก็จะให้พี่น้องมาดูว่า อัตราการเกิดมันเป็นยังไงระหว่างการแช่น้ำยาเร่งรากกับไม่ได้แช่น้ำยาเร่งรากนะครับ ดินนี้ผม เอาดินนะครับดินดินดีนะครับเดี๋ยวผมจะแปะให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าผมใช้ดินอะไรนะครับ ข้างๆนะครับข้างๆคลิปนี้นะครับ จะแปะให้ทุกท่านได้ดูนะครับ อืม ตัวนี้นะครับ ต้นนี้ก็สวยนะครับ ก็ขึ้นเยอะเลยนะครับสวยมากต้นมะละกอมะละกอฮอลแลนด์นะครับ มะละกอ ตัวนี้นะครับเอาเราแช่ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ มันก็จะดูดดูดเข้าไปนะครับแล้วก็ปักชำลง ลึกประมาณสัก สองสามเซนนะครับสามเซนนะครับลึกสามเซน เป็นอันเสร็จพิธีนะครับแค่นี้ มาดูว่าสองต้นนี้นะครับอัตราการเกิดจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอดูอีกวันสองวันสามวันสี่วันนะครับว่าจะเป็นยังไงอัตราการเกิดของมันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแล้วจะนำสิ่งดีๆมานำเสนอทุกท่านเช่นเคยนะครับผมไปดูแล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆว่าสองต้นนี้ต้นแผ่บารมีทั้งสองนี้จะเกิดดีไหมนะครับขอบคุณครับและพบกันใหม่ครับ